แล้วแง่แง่
กูยังไม่ทันไรเลยแห้งซะแล้ว
เข้าไอ้นี่
เหลือแต่กระดูก
หุ่นลีน
ลีนมันเป็นยังไงวะพูดลีนมึงเนี่ย
นั่นแหละก็ยังอย่างเงี้ยแหละ
มึงดูสินางสารเฮ้ยกูว่ามันตายโอ้ยตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยไปจะ
ไอ้ ตายจริง
เฮ้ยนั่น ยังลืมตาอยู่
เฮ้ยไม่ไอ้ห่ามันชักมันชัก เฮ้ยมันชัก
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หัวตาย
ว่ายังไม่ตายนี่ฆ่าคือได้ไหมนะยังเกร็งๆอยู่
ทำไม เอาเส้นมันกระตุก
เมื่อลุ้นๆเมื่อลุ้นๆนะ
ว่ายังไง
ยังไม่ตาย
ตายมึงเชื่อกูตายแน่นอน
ยังไม่ตาย
ตาย มึงอย่าหลอนมึงอย่าเที่ยงกูเด็กกูบอกตายก็คือตาย
เหล็กมันหนัก
อะไร
เหล็กหนักจริงอันเนี้ย
เอามึงตายมึงก็ตายไปสิ แล้วกูปล่อย
เอ้า
กูปล่อยยังล่ะกูก็ยังไม่ได้ปล่อย
มึงปล่อยแล้ว
ก็
เฮ้ย
กูเหนื่อยใจกับมึงจังเลยมึงจะไปไหน
เดี๋ยว
เอามาทางนี้นะ นี่มึงสาธิตปะเนี่ย
เอาออกมันใหญ่โตมโหฬารเกิน ลำบากชีวิต
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่ ต้องใช้จอบสับเลยเหรอ ว่าคุณเอ้ย
เฮ้ย ลองดูมันสิ วันนี้มีอะไรกินกันแล้วพวกเรา
เนี่ยตื่นก่อน
มา กูขุดหัวมันกัน
เฮ้ย สรุปแล้วนี่เขาตายเนี่ย ตายกูว่าตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว กูว่าไม่ตายแล้ว
เอา
เอาไงแน่
ตรวจชีพจรก็เลยไป
มึงตรวจเป็นเหรอ
เป็น พี่สาวเป็นหมอยาทำไมกูจะตรวจชีพจรไม่เป็น
โอ้ไม่ต้องดูที่ประจรนะเนาะ
เฮ้ยเต้นอยู่
ฮะ
ชีพจรยังเต้นอยู่ยังไม่ตาย
จับปุ๊บรู้เลยว่ายังไม่ตาย
ไปดูไอ้คนนั้นก็เอาหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวหยุดรับตังค์แล้วมันเล่นกับกูก่อน เร็ว เฮ้ยกูรอมึงอยู่เนี่ย
สลบอยู่
เอ้า มึงเป็นอะไรพี่เอ ตายก็ตายไปสิ
นี่เขาโดนฟันหัวได้ป่ะหัวเขาเหมือนจะหลุดไม่หลุดจะหลุด
เก่งแล้วดิ นอนเฉยๆ
โอ้ย
โอ้โห
อะไร
มึงนี่แม่นจริงๆ
โอ้โหไอ้ห่านี่กูเคลียร์ตรงนี้บอกกูแม่น ทำไมมึงใจขนาดนั้นเลยไง
ชอบไปโดนตะปูเข้า
ตาย
ตัดตรงนี้เลยตัดตรงนี้เลย
โอ้ทำไมมันอยู่ตรงน่องเลยล่ะพี่
ฮะ
จะเดินยังไงเราไปตัดตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวแล้วที่ประจรอยู่ตรงไหน
จับเลยไปตรวจดูเห็นไหมนั่นเลือดนองเลยเนี่ย
อย่าเก่งสิ เต่าไม่ต้องเกรงเต่าไม่ต้องเกรง
ตรงนี้เลยตรงนี้
โอ้
เดี๋ยวกูดูที่ประจรมันอยู่ไหนวะ
อันนี้ถือว่าไม่ต้องใส่เข็มขัด เจอไหมเต้นเปล่า
หาเส้นไม่เจอ
มึงก็ตบเลยตีเลยเส้นมันเนี้ย
โอ้ไอเด็กเนี่ย
อะไรอะ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เอากูตบหาเส้นนะสินอนมึงนอนเฉยๆสิ
ตีเลยเต้นไหมเฮ้ย
โอ้
ตายเป้าเต้นเป้าเต้นเป้า
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไอ้นี่ไม่ใส่เกงใน
เอ้า
ถ่ายนี่
มันเป็นกางเกงในแบบกางเกง
มันเป็น
เฮ้ยยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
เต้นดุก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 อยู่เลย
เออ แล้วไปแล้วไปไม่ตายก็ดีแล้ว
โอ๊ย อย่าดื้ออย่าดื้อ เฮ้ย ไอ้คนนี้มันรวยนะ
ไหน
ไอ้นั่นจับแล้ว
อย่าระแวงไอ้นี่มัน
รวยนี่เห็นไหมเนี่ยใส่ชุดใส่อะไรเนี่ย
โอ้โหเพชรทองวิบวับวิบวับไปหมดเลยกูว่าทอด
เออ ดูเพชรนี่ก็เพชรเนี่ย
โอ๊ย
นี่ก็เพชรเห็นไหมเนี่ย
เอาตั้งแต่หัวจดขาเลย
เข้ามีตังมีกระตังแน่แต่ว่าอย่าไปโดนชุดเข้าเดี๋ยวเพชรเข้ารุด
เฮ้ยไม่ไอ้กูว่า
ถึงว่าไอ้พวกนั้นไล่ฆ่าไล่ฟันไอ้พวกนั้นเป็นโจรอย่างแง่
ถอดชุดพี่เขาไปขายเอาไหม
ไม่เอาหรอก เออ
ถอดชุดพี่เขาไปขายดีกว่ามันโอ้
ไอ้เบี้ยว
มันเล่นลิเกยุกจิกปะแก้วพี่เอสยุกจิก
มึงเล่นตามเรื่องสิ
จิกจุกจิก
เออนี่ มึงชวนทำอะไร
เอาชุดมันไปขาย
ไม่เอาหรอก
ทำไมเล่า
จะขโมยชุดเข้าเนี่ย
มึงไม่เอาคนอื่นมาเห็นมันก็ต้องเอา
โอ้ยไม่เอาไม่เอาหรอกมันจะไปตัดปืนเผาท่านอยู่ดีๆจะมาขโมย
แล้วแต่มึงเลยกูเอากูจะดูที่มันมีอะไรสำคัญบ้างวะ
บ้าบอ
นอนเฉย
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันตายจริงปะเนี่ย
นี่เฮ้ย ไปดึงอะไรมาเนี่ยของเข้า
ต้องของสำคัญแน่มันเก็บไว้ใช้พก
ไอ้ที มึงนี่โอ้โหโซนเกิดไอ้ที
เฮ้ย ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน ไม่ออก
อะไร
อะไร
ไอ้สั่นขวาน
ทำไมเล่า
ตกใจไปด้วยเลยเนี่ย
กูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล
อะไรแล้วเอามาอ่านก่อนเร็วเร็วเร็ว
เอามึงอ่านไปที่
มันมีตัวหนังสือเหรอ
มี
ได้
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่
รอแป๊บนึง
มึงนี่ไปสร้างศัตรูนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอ่าน
อยู่ดีๆไม่ชอบ
มันอ่านว่าไงนะ
15 พฤษภาคมหนังเดอะติวเตอร์พี่วันมาสอนเข้าทุกโรงภาพยนตร์
โอ้ย มึงอย่าเพิ่งโปรโมทหนังเดี๋ยวให้ลุงป๊อกประกาศให้ กูดูนี่แล้ว teaser
จริงเหรอ เป็นไงเป็นไง
ดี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 นั่งดีนั่งดี
มีเห็นตัวไอ้นั่นไหมล่ะ
ตัวไหนนะ
ตัวไอ้นั้นน่ะโดเรมอนน่ะ
มึงพากูไปดูเรื่องอะไรเนี่ย
กูไอ้ลองเชิงดูไงว่ามึงดูจริงเปล่านี่อ่านก่อนอ่านก่อน
จริงดู อ่านว่า
ถึงองค์กษัตริย์ ธรรมราชา เราขอฝากองค์ราชบุตร ภานุวัฒน์
พานุวัฒน์
กับมหาดเล็กรัชดา
โอ้
ให้มา อภิเษกสมรสกับพระคู่มั่นอารยา ข้อยืนยันว่า บุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริงจากเรา สิงหราช
เฮ้ย แสดงว่าไอ้บุคคลนี้ต้องเป็นเจ้าน้อง
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ มันลื่น
มึงนี่พุบพับพุบพับ
เจ้า
เข้าจะแย่ก็เพราะมึงนี่แหละทิ้งอยู่เฉยๆบ้างเถอะ
เฮ้ย ไอ้ทิ้งมันเป็นเจ้าอ่ะ
ใครทิ้งกันไปเป็นเจ้า
ไอ้ทอง ไอ้ทองไอ้ทิ้งจะบอกว่ามันเป็นเจ้า
เอามึงเล่นพี่500กูตัดมึงแน่500
ตัดไปเถอะก็ที่กูเบิกมึงมาก็แสนกว่าแล้วไม่เป็นไรแล้ว
โอ้โห มึงนี่รู้มากนะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเจ้าจริง
ก็เป็น หมายถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เจ้าของแผ่นดินเนี่ย
ถูก ใช่
เฮ้ยจริงเหรอเอาปลุกเลย
อะไร
พี่ตื่นแล้ว
นี่มึงจะไปปลุกมันทำไม
พี่
อย่
ช่วยเข้าเร็วเร็วเร็ว
าไปโถ
โอ้ยช่วยเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อย่าไปแกล้งมัน
เพราะว่าถ้าเขาตื่นมาเนี่ยเขาเห็นว่าเราช่วยใช่ไหมเขาก็จะพระราชทานในนี่ไงแก้วแหวนเงินทองอ่ะทรัพย์สินเงินทองเราอยากได้อะไรเขาจะให้เลย
มึงคิดอย่างนั้น เป็นไปไม่ได้เพราะ
ช่วยด้วยพี่ตื่น
ไม่ต้อง มึงอะโลกสวยเกินไปเพราะอ้าวที่ผ่ายนอนดูพวกกูเล่นเฉย อะไร นี่อีตอนมันโดนฟันนะมันไม่รู้ว่าเราเป็นใครใช่ไหมแล้วก็เราช่วยมันมันตื่นมาคิดว่าเราเป็นฆาตกรตั้งให้พวกทหารมาจับเราทำไง ถูกไหมมึงก็คงจะตายฟรี
แล้วจะทำยังไงเรา
เอาก็คิดกลับกันเฮ้ยมึงอยากมีบ่อกุ้งกูอยากเลี้ยงเป็ดเอาอย่างนี้ไหมเราสองคนแฝงตัวปลอมตัวเป็นมันสองคนเข้าไปในเมืองมึงก็ไปแต่งงานกับองค์หญิงไอ้อารยาเลยนะแน่มึงก็เป็นเจ้าไปเดี๋ยวกูเป็นมหาดเล็กพอเราแต่งงานเสร็จปุ๊บเราโกยเงินกลับมาบ้านมึงก็ไปซื้อพ่อกุ้งกูก็ซื้อเป็ดไงเพื่อน
เออ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเขาจับไม่ได้หรอกเชื่อกู
เขาจะไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วตามไปจับใช่ไหม
มันไม่ฟื้นหรอกแล้วถ้าเกิดพวกเขารู้จักมันจริงเขาจะเขียนหนังสือมาทำไมแล้วกูถามจริง นะ เอาหน้า
บอกกุ้งก็ยากมีเอา
เอา
กันเอาก็เอา
เปลี่ยนชุดถอด
ทำไงอะ
เอาละครับ
เปลี่ยนตรงนี้ได้เหรอ
เปลี่ยนตรงนี้แหละ
เฮ้ยจะไม่มีใครผ่านมาใช่ไหม
ไม่มีหรอกเสร็จกูแน่
เอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ที่ทำกู
จะไปตัดปืนก็อยู่ดีๆก็
เฉยๆนอนเฉยๆเดี๋ยวบรรเลงเอง
พี่เขาชินแล้วให้คนถอดชุดถอดเสื้อผ้าให้
เฮ้ยมึงอย่าไปอำเข้านะ
เอาทำไมอะ
เห็นเข้าอย่างนี้นะมาพระเอกใจบุญ
ทำไมอะ
ทำบุญเป็นรอกูด้วย
เอ้ย เข้ากลับบ้านเข้ามึงนี่ไม่ต้องยุ่งกับเข้าหรอก
เป็นไงท่อรถเป็นเสี่ยงเรือเลย
เอาเสี่ยงไปนู่นแล้วรถยังอยู่นี่อยู่เลย
นี่ กูรู้ว่าไงมั้งนี่พระเอกใจบุญ
ทำไมอะ
มึงเห็นอย่างนี้นะนุ่งข้าวห่มข้าวตลอด
โอ้โหถือศีลเนอะ
พาคนหนูโรงแรม
เจ๊
จริงๆแต่บางโรงแรมก็สีฟ้า
ฮะ โอ้
รู้อะไรพูดอะไร
จริงนี่ที่นครสวรรค์นะ
คนตายไม่ ทำไม รู้อะไร
เห็น
เห็นอีกแล้วอ่ะ
กำลังจะเช็คอิน
ไอ้หนูนอนก็นอนไปลูก เอาเกงออกช่วยกูดึงหน่อย อะไร นี่ไงเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ดังนี่กูแตะไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ดังนี่เป็นไงตั้งแต่ดังให้หัวหน้าถอดกางเกงให้แล้ว
ไม่มันก็เบาๆที่เขาเจ็บ
ดึงออกหน่อย มึงอยากได้กางเกงข้างในด้วยป่ะ อยากได้ป่ะ
มันต้องใส่ไหมล่ะกูก็ไม่ได้ใส่มาเนี่ย
ถอดดิ
เออถอดเลยนะ ไปทอดเดี๋ยวทอดมา
เฮ้ยไม่เอาสงสารเข้า เก็บไว้มึงก็เปลี่ยนเลย
เอา
เปลี่ยนอ้าว
เปลี่ยนเลยเลย
เดี๋ยวเฮ้ย แล้วไอ้นี่ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เอา
แล้วมึงไม่ดูมันแล้ว
แล้ว มึงไม่ดูไว้แล้วกูก็ทอดชุดแต่คนนี้อยู่
ไปตามตำรวจมา
ไปแอบเร็ว นี่ป้อนเถอะ
เฮ้ย อะไรของมึง ลอยหน้าลอยตา ทำไมมึงไปไหนมา
ไปถอดชุดมาให้
อะไรทำไมมึงไม่ให้กูทอดให้เรา
นั่นเสียเวลามึงอะสิ
โอ้โหมีน้ำใจจริงๆเลย
เดี๋ยวเซอร์
ทอดได้ยัง
ไปแล้ว
นอนไป
เฮ้ย ไม่
ตายยากนะไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
นอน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 
มาคนนี้มาถอดเสื้อผ้าทำหน้าตาไร้เดียงสาด้วย
น่ารักเอามึงเปลี่ยน
เรียกตรงไหน
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยแต่มึงมีผ้ามาบังมาปุ๊บ
นี่ไงมีผ้ากูนี่เดี๋ยวผ้ากูบัง
เออ เอานี่ก็
เฮ้ย
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยน
มา
นอน เฮ้ยแต่พูดถึงวัดนี้กูชอบนะวัดธรรมปัญญาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อแกใจดีแต่ว่าบางคนเพิ่งรู้จักกันก็จะว่าเขาดุใช่ไหม เหมือนปีนู้นน่ะก็
ก็ธรรมดา ทำไม
แม่หลวงพ่อเขาห่วงใยประชาชนห่วงใยลูกศิษย์เขาใช่ไหมมันมีคนมาปูเสื้อเก็บตังค์
อืม
หลวงพ่อจับได้มึงเชื่อไหมเผาหมดเลย
เฮ้ย
จริงพวกปูเสื้อเก็บตังค์อ่ะจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะฮะเพราะหลวงพ่อเผาหมดเลยกูแบบจะมาเก็บตังค์ในวัดกูนะกูไม่ชอบ
เอาเสื้อเรา
เขาเผาเสื้อเลยก็มึงเห็นไปแล้วทุกวันนี้แม่กูไม่มาเลยตั้งแต่เสื้อโดนเผาอ่ะ
โอ้โห
เด็กควรเป็นคนขาย
มันไม่บอกแม่มึงเลย
แม่กูไม่มา
เอาดีๆพูด
ไอ้ชอบใจนี่ชอบมุกกู ไอ้นั่นล่ะ
บางไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไหวๆนี่
แต่ใครพลาดมาเห็นนะอายเขาแย่เลย
ยุงก็เยอะตายห่าเลย
เฮ้ยมันโง่พาแล้วบางที่
อะไร
เห็นหมดแล้วเนี่ย
กูไม่รู้ยุงมันกัดกู โอ้ย
มึงนี่ก็เนาะ
มึงก็เปลี่ยนดีๆเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเลย
ดีดี ตามไปก่อน
รู้แล้วกูฟังอยู่
กูจะได้เปลี่ยนนะ มัน เอ้ยแล้วกูจะ
แม่งทักทายกูด้วย
มึงนี่
เอากูบัง
ทำดีๆนู้น
รู้แล้วบังอยู่
แต่พีเอ็มมันรู้ว่ากูขโมยของมันไม่ใช่
นี่มึงใส่กางเกงในเหรอเอ้ยกางเกงหลานเหรอ
บางไว้
กูรู้แล้วกูบังอยู่ยังไง
ดีดีดีกูเป็นพระเอกนะทำดีๆ
มึงนั่นแน่ กูไม่ให้มึงเตี้ยให้แล้ว มึงจะมาโทษกูไม่ได้งวงมันเล็บมา
ขอโทษ
เออแจวแจว
ถึงว่าอะไรมาตี
ใส่ไปใส่ไปแม่ใส่พอดีเป๊ะเลยนะ
เป็นไงเป็นไง
พูดถึงพูดน่าเครียดจังเลยทุกวันนี้มาเล่นลิเก หน้าเวทีก็ต้องฝืนยิ้มมานอนหลังเวทีเครียดเครียด
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกับเมียตลอดเลยช่วงนี้
ก็หรอทะเลาะเรื่องอะไรแล้วก็ค่อยๆคุยกัน
ที่พายเขาเป็นอะไรไม่รู้ฮ่าใช้เงินเก่ง นี่เรื่องจริงจะห้าว่าเอาเมียมาค่ายนะ
ทำไมอ่ะ ไม่มันก็
เมื่อเช้านี่เมื่อเช้ามาขอไป30,000
ทำกันมา เอา
เมื่อตอนเที่ยงขออีก50,000นี่เมื่อตอนเย็นก่อนจะออกมาเล่นลิเกมันขอ160,000นะ
โอ้โหทำไมไปเยอะแยะแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยให้มัน ไม่เคยให้เลยขอไปงั้นนะไม่ให้เลย
มึงจะบ่นทำไมอ่ะ
จะบ่นไปเฉยๆไม่มีอะไรพูด
เนี่ยกูยันไปนู่นเลย
นี่เดี๋ยวไปลอดโบสถ์มหาอุดดีกว่า
ได้นะ
ของดีเอ้ยหัวหน้านี่ของดีนะผมมาลอดทุกปีอะ
ก็ ดีดีนี่ก็ไปรอดเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเปิด24 ชั่วโมงครับจริงๆ
ใช่ใช่
โบสถ์มหาอุดนะครับอย่าลืมนะครับโบสถ์เสาห้าเปิด24 ชั่วโมงใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไปได้ตลอด24
อืม
ชั่วโมง เปิดตลอดอะใครจะไหว้ก็เข้าไปเนี่ยทุกวันนี้ไปดูดิ
ใช่ ใช่ เป็นไง
พระประธานไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว
อ่ะ
เปิด24 ชั่วโมงไม่มีใครเฝ้า
เราก็มีคนฟังแม่ใครก็
เปิด 24 ชั่วโมง
แต่เขา ทำไมอ่ะ
มึงเหงา
ไม่มีคัดเชียร์เหรอ
ที่พายไม่ใช่เซเว่น นั่น นอนเลย
แล้วก็ตายไปกับแคชเชียร์
บทมหาอุด
นี่ เฮ้ย ได้ไหม
เอาเปลี่ยนหัวด้วย
หัวได้หรอ
เออเปลี่ยนหัวเอาหัวออก
ใส่ไปเลยใส่ทับไปเลย
นะ เดี๋ยวลิเกเลิกเดี๋ยวไปลอดโบสถ์มหาอุดกันนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยคือโบสถ์ดีพิธีดี มึงเกรงคอบ้างไหม มึงก็ทอดข้างนอกออกก่อน
ไม่ทอดใส่ไปอย่างเงี้ยแหละ
มึงจะยืนเกรงหัวไปอะสิ
เออได้อยู่
ก็จะทอดออกก่อน กูถามจริงๆแต่กล้องมึงใครบ้างวะ มึงยิ้มว่านทั่วงานเลย
นี่ พอได้ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวถอดออกนี่แหละนี่แหละ
เออแล้วนี่ใส่เข็มขัดไว้
เข็มขัดเอา ของตาคนนี้แล้วอ้าวมึงเปลี่ยนเปล่า
นี่ เปลี่ยนที่
อ้าวรีบไป
มึงบังให้กูด้วย
เออเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
เอา
มา
อะไรอย่างนี้บังให้มัน ปิดก่อน เป็นไรนักหน้าเนี่ยสะดุ้งจังเป็นไร
มาไอ้ทิ้งเร็วๆนี่ ไอ้ชุดคนนี้ใครอะไรนั่นรัชดา
เอ้ยรัชดานะเฮ้ยมึงบังดีๆนะกูอายเข้า
เออ
ยุงก็เยอะ กัดกูเจ็บไปหมดแล้วใช่
ว่าแต่ตั้งแต่มานี่ยังไม่เจอหลวงพ่อเลยเนี่ย
เขาก็อยู่กุฏิเขาแหละ
เจ้า ไปปีที่แล้วปีก่อนหนูก็ไปกราบท่านน่ะวันนี้ยังไม่เห็น
เดี๋ยวกูก็ไปรู้นี่เขาแก้เสียงพ่อแก้นะ
อ๋อ
โอ้
เจ้าอาวาสมาแล้ว
ย โอ้
อะไรแล้ว
มึงอย่าเพิ่งห่วงเจ้าอาวาสเขาไม่หนีไปไหนหรอกวัดอยู่นี้
ก็กูยังไม่ได้กล้าเข้า
เดี๋ยวไปพร้อมกู คุยก่อน โอ้ย วายเข้าไหมเนี่ย
แม่ไม่ต้องมาอายแล้ว
มึงบังไว้ กูเหนื่อยใจกับมึงนะทองนะ
น้องแบงค์วันที่ 18 เมษายนอะไรรายการอะไรนะยิ่งคุยยิ่งลึก
ยิ่งคุยยิ่งลึกช่องเจ็ด
โอ้ยทั้งแม่งเถอะ
อะไร
โอ้ย ยิ่งคุยยิ่งลึก ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเลวกู
ทำไมแล้วอายเหรอ เอ้า
ไอ้อาย
นี่มึงเอาผ้าปิดไปก่อนกูมีวิธี
กูอายเข้าเนี่ย
เนี่ยนี่เดี๋ยวก่อนอายใช่ไหมมึงเปลี่ยนไปเลยทีเนี้ยมึงไม่อายแน่
เฮ้ยทำอะไรเห็นแก่หน้ากูด้วยลูกกูกำลังโต
มันไม่ยากหรอก
เดี๋ยวมันจะไม่นับถือกูนาน
นี่มึงเอาผ้าคลุมไว้นี่นะนี่นะวิธีไม่อายแน่ นะนี่ เห็นใครไหม ยืนขึ้นเลย
มึงอยู่ไหนอะ
นั่นแหละมึงเห็นใครไหมเหรอ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่อายแล้ว
จริงนะ
ไม่อายแล้วไม่อายแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยแค่นี้กูก็ไม่อายแล้ว
เออ
นั่นเนี่ย
เจ้าข้าเอ้ยความรักเข้าตา เดิน ไม่ปาด
ไอ้ทอง
ฮะ
ไอ้ทองจมูกกูทะลอก
นี่จมูกไหน
แค่นี้กูก็ไม่อายแล้วเนาะ ไอ้ทองกูว่าเอาผ้าปิด
นี่กูปิดให้อยู่ปิดให้อยู่ นะเปิดดู
ก่อนจะ อุ้ยอายจังเลย
ทำไมเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วนี่ถ้าเอาหม้อปิดตาเนี่ยไม่อายใครเขาหรอก
ให้กูหน่อยที
เมื่อกี้มึงยังยืนเต้นได้เลย
กูไม่เห็นใคร
เอาใส่ดูดิ แน่นไปเปล่าได้เปล่าพอดีไหม
โอ้โหเป๊ะเลยว่ะไอ้ทอง
หรอ
ไอ้ห่าเอ้ย แม่กูสวยว่าชุดเมืองหลวงเนี่ย นี่ดูดีๆกูเหมือนครูอังคณาไหม
กูว่ามันแปลกๆอ่ะแต่ว่ามันก็ใส่ได้แหละ
เอาสวยอยู่
ไป เฮ้ยเสื้อใส่แบบนี้เลย
นั่นแน่
แล้วไปย่างไปย่าง เอาอะไรอีกอ่ะ
หัวมึงอย่าลืมหัว
ไม่ลืมไม่ลืม
เนี่ยไอ้นี่เอากางเกงกูไปสีทองนี่ ไอ้ มึงลืมของ โอ้ย ลูกเมียลอยเต็มเลย
กูไม่ช่วยด้วย กูจะส่งหน้ามึง
ว่า เต้นเหมือนกระตุก
ไป
ไปวนรีบไปเข้าเมือง
อันนี้นี่เอาไปเก็บไป
นี่เอาหม้อมาเฮ้ยมีคนมา
ได้ยินเสียงคนเดินมาก็คือเจ้าคนพิน
ไป เร็วเร็ว